ฉันเคยคิดว่าฉันเป็นคนเก็บเงินไม่อยู่ และแล้วมันก็เป็นเช่นนั้นจริงๆ แต่ตอนนี้ ความคิดและชีวิตของฉัน มันเปลี่ยนไปหมดแล้ว ความคิดเก่าๆเดิมๆ ที่เคยทำให้ฉันย่ำอยู่กับที่ มันหลุดหายไปจากชีวิตของฉัน อย่างสิ้นเชิงแล้ว ตอนนี้ ฉันมีความเชื่อใหม่ ฉันเชื่อว่าฉันเก็บเงินได้เก่ง และเงินก็อยู่กับฉันไปนานแสนนาน แถมเงินที่ฉันมีอยู่ ก็ดึงดูดเงินจากทั่วทิศทั่วแดน ให้เข้ามาในชีวิตของฉันได้ง่ายขึ้นอีกด้วย เพราะฉันเป็นคนใหม่ ที่คิดใหม่ ที่มีแต่ความคิดที่ทำให้ฉันสามารถมีชีวิตที่ดีขึ้นได้อย่างน่าอัศจรรย์ เพราะฉันมีความเชื่อใหม่ ที่ทำให้ฉันมีชีวิตที่เจริญรุ่งเรืองได้อย่างง่ายดาย ตอนนี้ ฉันเชื่อว่าทุกสิ่งทุกอย่าง มันเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีได้ ฉันเชื่อว่าฉัน เป็นคนโชคดี และมั่งมีเงินทองได้อย่างง่ายดาย ฉันมีพลังบางอย่าง ที่สามารถดึงดูดเงิน ให้เข้ามาในชีวิตของฉัน ได้อย่างราบรื่น เงินที่เข้ามาในชีวิตของฉัน มันมาด้วยความบริสุทธิ์ และเงินนั้นก็จะอยู่กับฉันไปนานแสนนาน เงินที่ฉันได้รับ จะช่วยดึงดูดเพื่อนๆเงินด้วยกัน เข้ามาหาฉันมากมาย และมากขึ้น มากขึ้น อย่างน่าอัศจรรย์ ฉันเป็นคนใจเย็น มือเย็น รับเงินเข้ามาแล้ว ก็จะมีเงินไหลตามเข้ามาอีกเรื่อยๆ เรื่อยๆ ฉันเป็นคนใจเย็น มือเย็น ที่สามารถเก็บเงินไว้ในบัญชีได้อย่างปลอดภัย และมีความสุข และเงินนั้นก็จะอยู่ในบัญชีของฉันไปอีกนานแสนนาน ทุกครั้งที่ฉันรับเงินมา ฉันรู้แต่เพียงว่า ฉันต้องเอาเงินเข้าบัญชีในทันที และเงินนั้นก็จะอยู่ในบัญชีของฉันไปนานแสนนาน ฉันมีความรู้สึกภูมิใจในตัวเองมาก ที่เห็นเงินในบัญชี มันค่อยๆเพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้น ทีละเล็กทีละน้อย และเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ ฉันมีความสุขที่ได้เอาเงินเข้าบัญชีอยู่เป็นประจำ ฉันรู้สึกดีเหลือเกิน ที่เห็นเงินในบัญชีของฉัน มันเริ่มโตขึ้น และโตขึ้นในทุกๆวัน ฉันเชื่อว่าฉันสามารถเก็บเงินได้เก่ง และสามารถดึงดูดเงินในจักรวาลนี้ ให้เข้ามาในชีวิตของฉันได้ง่ายขึ้น และเร็วขึ้นในทุกๆวัน ฉันเชื่อว่าเงินค่อยๆหลั่งไหลเข้ามาในชีวิตของฉันมากขึ้น และมากขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ฉันเป็นคนโชคดีในด้านการงาน การเงิน ความรัก และสุขภาพ และทุกๆด้านของชีวิต ฉันมีความรู้สึกปลอดภัย และมีความสุขมากกับชีวิตของฉัน ฉันเป็นคนเก็บเงินเก่ง และเงินก็หลั่งไหลเข้ามาในชีวิตของฉันได้ง่ายขึ้น และมากขึ้นอย่างเห็นได้ชัด เงินทุกบาททุกสตางค์ที่เข้ามาในชีวิตของฉัน มันเป็นเงินบริสุทธิ์ และเป็นเงินเย็น ฉันสังเกตเห็นได้อย่างชัดเจนเลยว่า ทุกครั้งที่ฉันจ่ายเงินออกไป มันจะต้องมีเงินไหลเข้ามามากกว่านั้นหลายเท่าทุกครั้งไป ฉันเป็นคนใจเย็น มือเย็น ที่สามารถเก็บเงินได้อย่างยอดเยี่ยม ฉันจ่ายเฉพาะของที่สำคัญ และเรื่องที่สำคัญเท่านั้น ทุกครั้งที่ฉันจ่ายเงินออกไป มันจะมีพลังบางอย่าง ที่ทำให้เงินหลั่งไหลเข้ามาแทนที่เงินนั้น ทันทีและมากกว่าหลายเท่า ฉันมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง ให้ฉันประสบความสำเร็จในด้านการเงินอย่างน่าอัศจรรย์ จักรวาลรักฉัน จักรวาลดึงดูดเงินมาให้ฉันอยู่ตลอดเวลา ฉันประสบความสำเร็จในทุกๆด้านของชีวิต ฉันรู้สึกปลอดภัย และมีความสุขที่มีเงิน เงินรักฉัน ฉันรักเงิน ฉันดึงดูดเงินเข้ามาในชีวิตของฉันอย่างเป็นธรรมชาติ ฉันเก็บเงินเก่ง สร้างเงินเก่งอย่างเป็นธรรมชาติของฉัน ฉันมีช่องทางการสร้างรายได้ไว้หลายช่องทาง ฉันจึงมีรายได้มากขึ้น และเพิ่มขึ้นในทุกๆวัน ยิ่งฉันเห็นเงินในบัญชีมากขึ้นเท่าไหร่ ฉันก็ยิ่งอยากเอาเงินมาเข้าบัญชีให้มันมากขึ้น และมากขึ้นเท่านั้น ฉันชอบในการเก็บเงิน เพราะฉันชอบในการที่จะมองเห็นเงินมันเติบโตในบัญชีของฉัน ฉันรู้สึกดีเกี่ยวกับตัวเอง ฉันรู้สึกภาคภูมิใจในตัวของฉันเอง ฉันชอบการเก็บเงิน ฉันเก็บเงินได้เก่ง และฉันก็ดึงดูดเงินเข้ามาในชีวิตได้เก่งด้วยเช่นกัน ฉันดึงดูดความโชคดีในทุกๆด้านของชีวิต ตอนนี้ฉันมีความเชื่อใหม่ ฉันเชื่อว่าฉันเก็บเงินได้เก่ง และเงินก็อยู่กับฉันไปนานแสนนาน แถมเงินที่ฉันมีอยู่ ก็ดึงดูดเงินจากทั่วทิศทั่วแดน ให้เข้ามาในชีวิตของฉันได้ง่ายขึ้นอีกด้วย เพราะฉันเป็นคนใหม่ ที่คิดใหม่ ที่มีแต่ความคิดที่ทำให้ฉันสามารถมีชีวิตที่ดีขึ้นได้อย่างน่าอัศจรรย์ เพราะฉันมีความเชื่อใหม่ ที่ทำให้ฉันมีชีวิตที่เจริญรุ่งเรืองได้อย่างง่ายดาย ตอนนี้ ฉันเชื่อว่าทุกสิ่งทุกอย่าง มันเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีได้ ฉันเชื่อว่าฉันเป็นคนโชคดี และมั่งมีเงินทองได้อย่างง่ายดาย ฉันมีพลังบางอย่าง ที่สามารถดึงดูดเงินให้เข้ามาในชีวิตของฉัน ได้อย่างราบรื่น เงินที่เข้ามาในชีวิตของฉัน มันมาด้วยความบริสุทธิ์ และเงินนั้นก็จะอยู่กับฉันไปนานแสนนาน เงินที่ฉันได้รับจะช่วยดึงดูดเพื่อนๆเงินด้วยกัน เข้ามาหาฉันมากมาย และมากขึ้น มากขึ้น อย่างน่าอัศจรรย์ ฉันเป็นคนใจเย็น มือเย็น รับเงินเข้ามาแล้ว ก็จะมีเงินไหลตามเข้ามาอีกเรื่อยๆ เรื่อยๆ ฉันเป็นคนใจเย็น มือเย็น ที่สามารถเก็บเงินไว้ในบัญชีได้อย่างปลอดภัย และมีความสุข และเงินนั้นก็จะอยู่ในบัญชีของฉันไปอีกนานแสนนาน ทุกครั้งที่ฉันรับเงินมา ฉันรู้แต่เพียงว่า ฉันต้องเอาเงินเข้าบัญชีในทันที และเงินนั้นก็จะอยู่ในบัญชีของฉันไปนานแสนนาน ฉันมีความรู้สึกภูมิใจในตัวเองมาก ที่เห็นเงินในบัญชี มันค่อยๆเพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้น ทีละเล็กทีละน้อย และเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ ฉันมีความสุขที่ได้เอาเงินเข้าบัญชีอยู่เป็นประจำ ฉันรู้สึกดีเหลือเกิน ที่เห็นเงินในบัญชีของฉัน มันเริ่มโตขึ้น และโตขึ้นในทุกๆวัน ฉันเชื่อว่าฉันสามารถเก็บเงินได้เก่ง และสามารถดึงดูดเงินในจักรวาลนี้ ให้เข้ามาในชีวิตของฉันได้ง่ายขึ้น และเร็วขึ้นในทุกๆวัน ฉันเชื่อว่าเงินค่อยๆหลั่งไหลเข้ามาในชีวิตของฉันมากขึ้น และมากขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ฉันเป็นคนโชคดีในด้านการงาน การเงิน ความรัก และสุขภาพ และทุกๆด้านของชีวิต ฉันมีความรู้สึกปลอดภัย และมีความสุขมากกับชีวิตของฉัน ฉันเป็นคนเก็บเงินเก่ง และเงินก็หลั่งไหลเข้ามาในชีวิตของฉันได้ง่ายขึ้น และมากขึ้นอย่างเห็นได้ชัด เงินทุกบาททุกสตางค์ที่เข้ามาในชีวิตของฉัน มันเป็นเงินบริสุทธิ์ และเป็นเงินเย็น ฉันสังเกตเห็นได้อย่างชัดเจนเลยว่า ทุกครั้งที่ฉันจ่ายเงินออกไป มันจะต้องมีเงินไหลเข้ามามากกว่านั้นหลายเท่าทุกครั้งไป ฉันเป็นคนใจเย็น มือเย็น ที่สามารถเก็บเงินได้อย่างยอดเยี่ยม ฉันจ่ายเฉพาะของที่สำคัญ และเรื่องที่สำคัญเท่านั้น ทุกครั้งที่ฉันจ่ายเงินออกไป มันจะมีพลังบางอย่าง ที่ทำให้เงินหลั่งไหลเข้ามาแทนที่เงินนั้น ทันทีและมากกว่าหลายเท่า ฉันมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง ให้ฉันประสบความสำเร็จในด้านการเงินอย่างน่าอัศจรรย์ จักรวาลรักฉัน จักรวาลดึงดูดเงินมาให้ฉันอยู่ตลอดเวลา ฉันประสบความสำเร็จในทุกๆด้านของชีวิต ฉันรู้สึกปลอดภัย และมีความสุขที่มีเงิน เงินรักฉัน ฉันรักเงิน ฉันดึงดูดเงินเข้ามาในชีวิตของฉันอย่างเป็นธรรมชาติ ฉันเก็บเงินเก่ง สร้างเงินเก่งอย่างเป็นธรรมชาติของฉัน ฉันมีช่องทางการสร้างรายได้ไว้หลายช่องทาง ฉันจึงมีรายได้มากขึ้น และเพิ่มขึ้นในทุกๆวัน ยิ่งฉันเห็นเงินในบัญชีมากขึ้นเท่าไหร่ ฉันก็ยิ่งอยากเอาเงินมาเข้าบัญชีให้มันมากขึ้น และมากขึ้นเท่านั้น ฉันชอบในการเก็บเงิน เพราะฉันชอบในการที่จะมองเห็นเงินมันเติบโตในบัญชีของฉัน ฉันรู้สึกดีเกี่ยวกับตัวเอง ฉันรู้สึกภาคภูมิใจในตัวของฉันเอง ฉันชอบการเก็บเงิน ฉันเก็บเงินได้เก่ง และฉันก็ดึงดูดเงินเข้ามาในชีวิตได้เก่งด้วยเช่นกัน ฉันดึงดูดความโชคดีในทุกๆด้านของชีวิต ฉันมีความเชื่อใหม่ ฉันเชื่อว่าฉันเก็บเงินได้เก่ง และเงินก็อยู่กับฉันไปนานแสนนาน แถมเงินที่ฉันมีอยู่ ก็ดึงดูดเงินจากทั่วทิศทั่วแดน ให้เข้ามาในชีวิตของฉันได้ง่ายขึ้นอีกด้วย เพราะฉันเป็นคนใหม่ ที่คิดใหม่ ที่มีแต่ความคิดที่ทำให้ฉันสามารถมีชีวิตที่ดีขึ้นได้อย่างน่าอัศจรรย์ เพราะฉันมีความเชื่อใหม่ ที่ทำให้ฉันมีชีวิตที่เจริญรุ่งเรืองได้อย่างง่ายดาย ตอนนี้ ฉันเชื่อว่าทุกสิ่งทุกอย่าง มันเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีได้ ฉันเชื่อว่าฉัน เป็นคนโชคดี และมั่งมีเงินทองได้อย่างง่ายดาย ฉันมีพลังบางอย่าง ที่สามารถดึงดูดเงิน ให้เข้ามาในชีวิตของฉัน ได้อย่างราบรื่น เงินที่เข้ามาในชีวิตของฉัน มันมาด้วยความบริสุทธิ์ และเงินนั้นก็จะอยู่กับฉันไปนานแสนนาน เงินที่ฉันได้รับ จะช่วยดึงดูดเพื่อนๆเงินด้วยกัน เข้ามาหาฉันมากมาย และมากขึ้น มากขึ้น อย่างน่าอัศจรรย์ ฉันเป็นคนใจเย็น มือเย็น รับเงินเข้ามาแล้ว ก็จะมีเงินไหลตามเข้ามาอีกเรื่อยๆ เรื่อยๆ ฉันเป็นคนใจเย็น มือเย็น ที่สามารถเก็บเงินไว้ในบัญชีได้อย่างปลอดภัย และมีความสุข และเงินนั้นก็จะอยู่ในบัญชีของฉันไปอีกนานแสนนาน ทุกครั้งที่ฉันรับเงินมา ฉันรู้แต่เพียงว่า ฉันต้องเอาเงินเข้าบัญชีในทันที และเงินนั้นก็จะอยู่ในบัญชีของฉันไปนานแสนนาน ฉันมีความรู้สึกภูมิใจในตัวเองมาก ที่เห็นเงินในบัญชี มันค่อยๆเพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้น ทีละเล็กทีละน้อย และเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ ฉันมีความสุขที่ได้เอาเงินเข้าบัญชีอยู่เป็นประจำ ฉันรู้สึกดีเหลือเกิน ที่เห็นเงินในบัญชีของฉัน มันเริ่มโตขึ้น และโตขึ้นในทุกๆวัน ฉันเชื่อว่าฉันสามารถเก็บเงินได้เก่ง และสามารถดึงดูดเงินในจักรวาลนี้ ให้เข้ามาในชีวิตของฉันได้ง่ายขึ้น และเร็วขึ้นในทุกๆวัน ฉันเชื่อว่าเงินค่อยๆหลั่งไหลเข้ามาในชีวิตของฉันมากขึ้น และมากขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ฉันเป็นคนโชคดีในด้านการงาน การเงิน ความรัก และสุขภาพ และทุกๆด้านของชีวิต ฉันมีความรู้สึกปลอดภัย และมีความสุขมากกับชีวิตของฉัน ฉันเป็นคนเก็บเงินเก่ง และเงินก็หลั่งไหลเข้ามาในชีวิตของฉันได้ง่ายขึ้น และมากขึ้นอย่างเห็นได้ชัด เงินทุกบาททุกสตางค์ที่เข้ามาในชีวิตของฉัน มันเป็นเงินบริสุทธิ์ และเป็นเงินเย็น ฉันสังเกตเห็นได้อย่างชัดเจนเลยว่า ทุกครั้งที่ฉันจ่ายเงินออกไป มันจะต้องมีเงินไหลเข้ามามากกว่านั้นหลายเท่าทุกครั้งไป ฉันเป็นคนใจเย็น มือเย็น ที่สามารถเก็บเงินได้อย่างยอดเยี่ยม ฉันจ่ายเฉพาะของที่สำคัญ และเรื่องที่สำคัญเท่านั้น ทุกครั้งที่ฉันจ่ายเงินออกไป มันจะมีพลังบางอย่าง ที่ทำให้เงินหลั่งไหลเข้ามาแทนที่เงินนั้น ทันทีและมากกว่าหลายเท่า ฉันมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง ให้ฉันประสบความสำเร็จในด้านการเงินอย่างน่าอัศจรรย์ จักรวาลรักฉัน จักรวาลดึงดูดเงินมาให้ฉันอยู่ตลอดเวลา ฉันประสบความสำเร็จในทุกๆด้านของชีวิต ฉันรู้สึกปลอดภัย และมีความสุขที่มีเงิน เงินรักฉัน ฉันรักเงิน ฉันดึงดูดเงินเข้ามาในชีวิตของฉันอย่างเป็นธรรมชาติ ฉันเก็บเงินเก่ง สร้างเงินเก่งอย่างเป็นธรรมชาติของฉัน ฉันมีช่องทางการสร้างรายได้ไว้หลายช่องทาง ฉันจึงมีรายได้มากขึ้น และเพิ่มขึ้นในทุกๆวัน ยิ่งฉันเห็นเงินในบัญชีมากขึ้นเท่าไหร่ ฉันก็ยิ่งอยากเอาเงินมาเข้าบัญชีให้มันมากขึ้น และมากขึ้นเท่านั้น ฉันชอบในการเก็บเงิน เพราะฉันชอบในการที่จะมองเห็นเงินมันเติบโตในบัญชีของฉัน ฉันรู้สึกดีเกี่ยวกับตัวเอง ฉันรู้สึกภาคภูมิใจในตัวของฉันเอง ฉันชอบการเก็บเงิน ฉันเก็บเงินได้เก่ง และฉันก็ดึงดูดเงินเข้ามาในชีวิตได้เก่งด้วยเช่นกัน ฉันดึงดูดความโชคดีในทุกๆด้านของชีวิต ฉันมีความเชื่อใหม่ ฉันเชื่อว่าฉันเก็บเงินได้เก่ง และเงินก็อยู่กับฉันไปนานแสนนาน แถมเงินที่ฉันมีอยู่ ก็ดึงดูดเงินจากทั่วทิศทั่วแดน ให้เข้ามาในชีวิตของฉันได้ง่ายขึ้นอีกด้วย เพราะฉันเป็นคนใหม่ ที่คิดใหม่ ที่มีแต่ความคิดที่ทำให้ฉันสามารถมีชีวิตที่ดีขึ้นได้อย่างน่าอัศจรรย์ เพราะฉันมีความเชื่อใหม่ ที่ทำให้ฉันมีชีวิตที่เจริญรุ่งเรืองได้อย่างง่ายดาย ตอนนี้ ฉันเชื่อว่าทุกสิ่งทุกอย่าง มันเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีได้ ฉันเชื่อว่าฉันเป็นคนโชคดี และมั่งมีเงินทองได้อย่างง่ายดาย ฉันมีพลังบางอย่าง ที่สามารถดึงดูดเงินให้เข้ามาในชีวิตของฉัน ได้อย่างราบรื่น เงินที่เข้ามาในชีวิตของฉัน มันมาด้วยความบริสุทธิ์ และเงินนั้นก็จะอยู่กับฉันไปนานแสนนาน เงินที่ฉันได้รับ จะช่วยดึงดูดเพื่อนๆเงินด้วยกัน เข้ามาหาฉันมากมาย และมากขึ้น มากขึ้น อย่างน่าอัศจรรย์ ฉันเป็นคนใจเย็น มือเย็น รับเงินเข้ามาแล้ว ก็จะมีเงินไหลตามเข้ามาอีกเรื่อยๆ เรื่อยๆ ฉันเป็นคนใจเย็น มือเย็น ที่สามารถเก็บเงินไว้ในบัญชีได้อย่างปลอดภัย และมีความสุข และเงินนั้นก็จะอยู่ในบัญชีของฉันไปอีกนานแสนนาน ทุกครั้งที่ฉันรับเงินมา ฉันรู้แต่เพียงว่า ฉันต้องเอาเงินเข้าบัญชีในทันที และเงินนั้นก็จะอยู่ในบัญชีของฉันไปนานแสนนาน ฉันมีความรู้สึกภูมิใจในตัวเองมาก ที่เห็นเงินในบัญชี มันค่อยๆเพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้น ทีละเล็กทีละน้อย และเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ ฉันมีความสุขที่ได้เอาเงินเข้าบัญชีอยู่เป็นประจำ ฉันรู้สึกดีเหลือเกิน ที่เห็นเงินในบัญชีของฉัน มันเริ่มโตขึ้น และโตขึ้นในทุกๆวัน ฉันเชื่อว่าฉันสามารถเก็บเงินได้เก่ง และสามารถดึงดูดเงินในจักรวาลนี้ ให้เข้ามาในชีวิตของฉันได้ง่ายขึ้น และเร็วขึ้นในทุกๆวัน ฉันเชื่อว่าเงินค่อยๆหลั่งไหลเข้ามาในชีวิตของฉันมากขึ้น และมากขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ฉันเป็นคนโชคดีในด้านการงาน การเงิน ความรัก และสุขภาพ และทุกๆด้านของชีวิต ฉันมีความรู้สึกปลอดภัย และมีความสุขมากกับชีวิตของฉัน ฉันเป็นคนเก็บเงินเก่ง และเงินก็หลั่งไหลเข้ามาในชีวิตของฉันได้ง่ายขึ้น และมากขึ้นอย่างเห็นได้ชัด เงินทุกบาททุกสตางค์ที่เข้ามาในชีวิตของฉัน มันเป็นเงินบริสุทธิ์ และเป็นเงินเย็น ฉันสังเกตเห็นได้อย่างชัดเจนเลยว่า ทุกครั้งที่ฉันจ่ายเงินออกไป มันจะต้องมีเงินไหลเข้ามามากกว่านั้นหลายเท่าทุกครั้งไป ฉันเป็นคนใจเย็น มือเย็น ที่สามารถเก็บเงินได้อย่างยอดเยี่ยม ฉันจ่ายเฉพาะของที่สำคัญ และเรื่องที่สำคัญเท่านั้น ทุกครั้งที่ฉันจ่ายเงินออกไป มันจะมีพลังบางอย่างที่ทำให้เงินหลั่งไหลเข้ามาแทนที่เงินนั้น ทันทีและมากกว่าหลายเท่า ฉันมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง ให้ฉันประสบความสำเร็จในด้านการเงินอย่างน่าอัศจรรย์ จักรวาลรักฉัน จักรวาลดึงดูดเงินมาให้ฉันอยู่ตลอดเวลา ฉันประสบความสำเร็จในทุกๆด้านของชีวิต ฉันรู้สึกปลอดภัย และมีความสุขที่มีเงิน เงินรักฉัน ฉันรักเงิน ฉันดึงดูดเงินเข้ามาในชีวิตของฉันอย่างเป็นธรรมชาติ ฉันเก็บเงินเก่ง สร้างเงินเก่งอย่างเป็นธรรมชาติของฉัน ฉันมีช่องทางการสร้างรายได้ไว้หลายช่องทาง ฉันจึงมีรายได้มากขึ้น และเพิ่มขึ้นในทุกๆวัน ยิ่งฉันเห็นเงินในบัญชีมากขึ้นเท่าไหร่ ฉันก็ยิ่งอยากเอาเงินมาเข้าบัญชีให้มันมากขึ้น และมากขึ้นเท่านั้น ฉันชอบในการเก็บเงิน เพราะฉันชอบในการที่จะมองเห็นเงินมันเติบโตในบัญชีของฉัน ฉันรู้สึกดีเกี่ยวกับตัวเอง ฉันรู้สึกภาคภูมิใจในตัวของฉันเอง ฉันชอบการเก็บเงิน ฉันเก็บเงินได้เก่ง และฉันก็ดึงดูดเงินเข้ามาในชีวิตได้เก่งด้วยเช่นกัน ฉันดึงดูดความโชคดีในทุกๆด้านของชีวิต